ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ ลุงเสือเตรียมเฮ็ดกับข้าวนะคะ ภาษานึ่งข้าวสุกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เตรียมของนะคะ จะไปส่งให้ แม่ เอฟ ซี นะคะ เนาะ มัวแต่ยากนะคะ พี่น้องเอ้ยหลายวันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปส่งแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแพ็คของใส่ลังไว้นะ เดี๋ยวออกไปก็จะไปเอา เดี๋ยวไปแวะดูถั่วนะคะ ว่ามีหรือเปล่านะคะ ไปแวะเบิงถั่วเบิงอันนี้นะคะ เอฟ ซี เอาไปให้เพื่อนเนาะ อย่างของเพิ่มเติมนะคะ มะม่วงนะคะ มะม่วงภาษาก็จะไปซื้อเอานะคะ เพราะว่าต้นของภาษามันไม่แก่นะ เอฟ ซี มันยังมันเขียวนะคะ มันอ่อนนะ ยังบ่ทันได้เข้าแกนนะคะ ก็เลยมันเปรี้ยวมากนะ ก็เลยไม่เอานะคะ เดี๋ยวไปซื้อเอานะคะ
เก็บอยู่พุ่นแล้วเมื่อกี้เอาใส่ มีหยัง
หัวเหลืองๆพุ่นแหละอันนี้บ่ทันได้เข้าแกนอยู่ยังเขียวปื้อๆมันส้มไปเบิ่งบักถั่ว เมื่อวานป่นปลา มื้อนี้ลาบปลาบ่
โอ้ยใช้กระปุกอยู่กับล่างอีกแน่
อันใด
ดูค่ากระปุกอยู่นี่ นี่
เอาล้างแล้วคือบ่เก็บล้างเบิดค่ะ
บอฝรั่งจะหมอ คนมั่งหมอ
หม้อนี่คือบ่ล้าง ล้างถอดน้ำยาเอาไปพุ่นก็ไปพุ่นเลย
อยู่ข้างคนโอ่ง
เอาผ้าลงถังไว้นะคะ ให้บิ๊กซักนะคะ วันนี้ ภาษาก็กลับจากส่งของก็จะได้ไปทำงานนะที่ บ้านนะป้ายุพินเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานยังไม่เสร็จนะ ก็เหลืองานเก็บนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝาก ดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องพระนุนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจอย่างน้อยก็ห้านาทีขึ้นไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ